ขนาดเหี่ยวๆก็ยังหอมอยู่นะ นี่แหละถึงได้บอกว่าถ้าไม่เก็บเขาก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงหล่นไปค่ะ แวะมาดูอีก นี่อยู่ได้อาทิตย์กว่าแล้วนะเนี่ยค่ะ ตรงบริเวณนี้แหละค่ะที่ตัวน่ารักน่ารักเดินข้ามมานะคะ แต่วันนี้เดินเขาก็คงไม่ย้อนกลับมาหรอก พยายามเดินส่งเสียง เดินมาไม่เจอเห็ดสักดอกแม้กระทั่งเห็ดพิษ ไม่มีเลยสักดอกค่ะ มันจะมีอยู่หลินจือที่เคยพามาดูเมื่อเดือนที่แล้วที่เก็บไปแล้วก็เหลือไว้ดอกหนึ่งนะคะกำลังสวย ทีนี้พอเดินมาตรงจุดเนี้ยเคยเจอเห็ดแม่ไก่ ที่สวยๆ อยู่ตรงโคนต้นไม้ เขาก็มาเกิดเนี่ยสวยนะเนี่ย อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งจะถ้าหากได้มาผ่านมาทางนี้นะคะ จะพามาดูจะดอกใหญ่มากแล้วก็สวยมาก คิดว่าไม่มีใครเก็บไปก่อน นี่ น่าจะเป็นกระรอก ดูลักษณะฟันเป็นน่าจะเป็นกระรอก หรือไม่ก็ชิปมัง นี่อีกค่ะนี่ นี่กัดกินตรงขอบ ขนาดเนี้ยเปรี้ยวค่ะ ปีที่แล้วเขาเกิดอยู่ตรงนั้น อุ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ มันมีกิ่งไม้ เอากิ่งไม้ออกไปก่อน นี่ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ นี่ ช่วงนี้ใบไม้เริ่มร่วง อีกหน่อยถ้าหากว่าฮันนี่มัชรูมยังมาเกิดอยู่ จะดูยากมากเลยเพราะว่าสีมันจะเหลืองคล้ายๆกัน เอาไว้ ถ้าได้ผ่านมาทางนี้จะพามาดูกอนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนมาเอาไปก่อนหรือว่ากระรอกไม่มากัดกินก่อนนะจะดอกสวยมากๆ สวยมากๆเลยแหละนี่ ลูกไม้ญี่ปุ่นป่าเกิดแล้ว ไม่ใช่ค่ะ แดงแล้วสุกแล้ว ที่เคยบอกนะคะ เวลาเดินป่าแล้วกระหายน้ำเนี่ย หรือรู้สึกเพลียให้เก็บมากิน มันจะเป็นเหมือนยา APC แอสไพรินใช่ไหมคะ มันจะเป็นเปรี้ยวๆขมๆนิดนึงเนี่ยนี่ยังไม่สุก ตอนนี้ยังขมเหมือนยาอยู่ค่ะ แต่เป็นยานะ เดินมาตั้งแต่10 โมง ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ เจอดอกเดียวคือ Chicken of the Wood ตรงนั้นละค่ะ เติมพลังก่อน นั่นอะไร เยอะนะเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนยาเลยค่ะ กินแล้วมันจะชุ่มคอ ตอนที่เดินมาถึงครึ่งทางของเส้นนี้ค่ะ อยู่ๆหมาน้อยก็หยุดแล้วก็ทำเสียงเหมือนเจออะไร ฮือฮืออย่างเงี้ยค่ะ หมาน้อยทำเสียงอย่างนั้น นึกในใจ <laughs> อย่าเป็นสิ่งนั้นนะ เพราะถ้าเป็นสิ่งนั้นน่ะ ถ้าหมาเห่าค่ะ รับรองเขาตบหมาแน่นอน ถ้าไม่มีหมาค่ะ เขารู้ว่าคนเดินมา เขาจะเดินหนี ยกเว้นถ้าเขามีลูกอ่อน กับที่หิวจัดๆค่ะ ลูกแดงๆปีนี้รู้สึกว่าเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ เห็ดยาฆ่าเชื้อเบิร์สโพลีทัวที่มาเจอไว้เมื่อประมาณ 3 อาทิตย์ เขาก็โตขึ้นแสดงว่ารุ่นนี้ดอกจะดอกใหญ่นะเนี่ยค่ะ รอให้โตอีกหน่อย จะสังเกตเห็นตรงกลางๆเขาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยยังเป็นกลมๆอยู่ เห็ดยังไม่ได้โตเต็มที่ พวกตัวลิ้นหมาค่ะ ชอบมาแทะกินส่วนบนเนี่ย ตรงนี้เขายังเป็นอย่างนี้อยู่ ที่เป็นดอกเห็ดยังเล็กๆอยู่ ก็ยังเก็บไม่ได้ค่ะวันนี้ ไม่เป็นไรเมื่อฮันนี่มัชรูมไม่เต็มใจที่จะเกิดมาให้เก็บ ก็ไม่ง้อหรอกค่ะ เดินมาจนจะบ่าย 2ตั้งแต่ 10 โมงเช้า ไม่เจอเห็ดเลย เห็ดพวกนี้คือเขาเกิดมาก่อนแล้วไงคะ ไม่ง้อหรอก อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็อาจจะใช่นะเนี่ยค่ะ เนี่ย ไม่ง้อแล้ว ไม่อยากเกิดมาให้เก็บก็ไม่ง้อ โกรธเหมือนกันที่เห็ดไม่มาเกิดค่ะ เมื่อปีที่แล้ว เห็ดยาฆ่าเชื้อตรงตอนั้นค่ะ มีอยู่ดอกเดียว ดอกใหญ่พอสมควร แต่ไม่เก็บ เพราะปีที่แล้วนั้นยังไม่รู้ว่าถ้าไม่เก็บแล้วเห็ดมีแต่จะเน่าค่ะ พอปีนี้เห็นไหมพอไม่เก็บ เขาเกิดมาเพิ่มอีก4 ดอกค่ะ โอ้ธรรมชาติเห็ดยาฆ่าเชื้อเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเราไม่ไปเก็บซะ อาจจะมีเชื้ออยู่ในเนื้อไม้แน่ๆเลยเดาเอานะคะ เขาถึงเกิดมาอีกทั้ง4 ดอก พุ่มเนี้ยค่ะ กินแล้วมันชุ่มคอจริง ๆ มันเป็นยาค่ะ ยิ่งรากยิ่งเป็นยา เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ หู ดกมากเลยพุ่มเนี้ย พุ่มนี้ยังไม่ดก อาจจะดกแต่ว่ายังไม่สุกค่ะ หู ดกมากเลยอะ แดงเลยนู่นน่ะ
หลังจากดอกกุหลาบนี้ก็จะเป็นวิดีโอของพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกันส่งมาให้นะคะ เพราะพี่เขาไปเจอเห็ดดอกเนี้ย สามีพี่เขาบอกว่ามันเป็นเห็ดกะหล่ำดอก ก็เลยบอกว่าให้พี่เขาช่วยถ่ายวิดีโอมาให้ดูซิ ให้ถ่ายชัดๆ เลย แล้วบอกให้พี่เขาผ่าให้ดูด้วย แต่เสียดายพี่เขามาบังเงาเป็นแบบนี้ พอผ่าออกมาลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเห็ดกะหล่ำดอกก็แสดงว่าดอกนี้ยังอ่อนอยู่ จากนั้นพี่เขาก็หั่นเป็นชิ้น พอหั่นเป็นชิ้นลักษณะคล้ายกับไลออนเมนเลยค่ะ คงอร่อยน่าดูเลย จากนั้นพอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบเนี้ย เหมือนเผือกเลย เผือกที่จะเอาไปทำเป็นเหมือนกับทำขนมรังนกนะคะ มันถ้าเป็นเห็ดกะหล่ำดอก อันนี้แมวพี่เขาค่ะ ถ้าเป็นเห็ดกะหล่ำดอกแสดงว่าต้องสวยน่าดูเลย ส่วนในกระจาดเหล่านี้ก็จะเป็นเห็ด Hen of the Wood พี่เขาไปเจอมาสองกอ พี่เขาก็จะฉีกเอาไว้ แล้วก็ที่สีแดงๆ นั้นเป็นพริกนะคะ พริกที่พี่เขาไปเก็บมา ก็เอามาผึ่งไว้แบบนี้ค่ะ นั่นน่ะ ในคอนเทนเนอร์พวกนั้นนะมันจะเป็นเห็ด Hen of the Wood ส่วนอันซ้ายมือนี่ก็ แล้วก็บนฝาชีนั้นเป็นเห็ดกะหล่ำดอกดอกนั้นล่ะค่ะ Hen of the Wood ถ้าตากไว้แล้วมันจะอร่อยกว่าต้มแล้วเอาไปแช่ในตู้แช่แข็ง พี่เขามีบ้านไงคะ แล้วก็มีบริเวณตาก อันนี้อยู่ในครัวแล้วพี่เขายังมี มันเป็นห้องกระจกไปอีก หั่นเสร็จพี่เขาก็เอาไปวางไว้ในห้องกระจก มันก็แห้งไวค่ะ อยากดูจังเลย เห็ดกะหล่ำดอกดอกนั้นน่ะ ปีหน้าคงเกิดมาอีก จะบอกพี่เขาว่าอย่าเพิ่งไปตัด รอให้ดอกเขาบานแล้วมันจะสวยค่ะ จากที่ดูในวิดีโอนะคะ นี่แหละ อันนี้คือ Hen of the Wood ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป นี่แหละค่ะ ความสุขของ พี่เขาคือได้เก็บเฮนมาแล้วก็เอามาตาก หลังจากนั้นพี่เขาก็ส่งไปให้เพื่อนที่เท็กซัสนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ